บ่ต้องเอาเก้าอี้เอาอย่างหรอก สบายสบายบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง โอ้อันนี้ให้มาสามตัวนะ ลูกสามหมุกสามตัวรอบนี้อ๋องบแก้ปัญหาความเดือดร้อน โอ้ดินเหนียว
ก็ช่วยได้เยอะ เก็บน้ำได้เยอะ
เอาว่าทำนี่น้ำมันก็แห้งบ่พอใจ
น้ำมันจะไหลไปหมด
ไหลใต้ดินเนาะ
ค่ะ
โอ้
ร้อนนะคะ
โอ้ดีนะนี่ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะพี่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนั่นเนี่ยที่แบบนี้ฝังอยู่ในดินเนี่ย
ก็มี
น้ำแห้งน้ำห่างอยู่
อยู่ค่ะ เพราะว่าหน้าแล้ง
น้ำบ่ค่อยถึง
จัดกับน้ำบ่ค่อยเพียงพอเหมือนกันนะคะ
มันหนักมันจะต้องสูบน้ำจากแม่วังครับ ต้องเอาน้ำจากแม่วัง
ทางบ้านเขาตาทางบ้าน
ใช่บ้านของที่ไหนครับ
ทางบ้าน
แม่หัวสะพานเนาะ
หมู่
แม่หัวสะพาน
หมู่
ต้องหลวง
แล้วตรงไหนเสียว่าเห็นว่า ธรรมดามันเปิดช่องอยู่มันมีอะไรไว้ใส่จะไม่เป็นไม้มาสอดใช่ไหมพอปิดแล้วเนาะ
ไหนใส่กระบอกไหน
คอนท่านโหที่ว่า
ทำโครงการไปก่อนนะ นะลองเสนอตรงนี้ไปพอแล้วดูว่าเป็นจะได้พ่อง โอ้แวะไปดูปะ อันนี้เขาย่าอย่างกันนี่ตรงนี้เกษตรเนี่ย
เกษตรขึ้นไปดูได้
ขึ้นดูได้ดูหน่อยดิ
จ้ะ
ขึ้นนั่น
มาจากน้ำมาจากน้ำตก ครับนี่นะก็ไหลเข้าฮะผ่านสี่หมู่บ้านห้าหมู่บ้านครับ ลงแม่วังไปเลยครับนี่นะ
ช่วยก็ครับ
อันนั้นน้ำเย็นจิ๊บเลยนะบ่ต้องได้กล่องเลย
เรามีบ่ออยู่สองบ่อนะครับที่นี่คือบ่อสวัสดีครับ ที่นี่แม่วะหลวงหมู่8นะฮะตำบลแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ที่เห็นข้างหลังนี่คือร่องน้ำที่ทางโครงการทางจังหวัดมาขุดไว้ให้ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับทางเรานะฮะ โดยที่ว่าร่องน้ำเนี่ยเป็นการเปิดน้ำไหลเข้ามาในส่วนที่เรากำลังจะกักเก็บตรงนี้ ตรงนี้ เราได้มาในโครงการเดียวกับทางโครงการที่เราทำฝาย เขื่อนแกนดินเหนียวฝายใต้ดิน ตัวนี้จะเป็นประโยชน์ในอนาคตกับชาวบ้านในเรื่องของการเกษตร ซึ่ง จะเป็นประโยชน์อย่างมาก เวลาที่เราเข้าหน้าแล้ง คือเราจะเก็บน้ำแต่หน้าฝน แล้วจะเก็บไว้ในหน้าแล้ง ซึ่งเราจะใช้ประโยชน์ได้ยาวนานกว่าปกติ ปกติแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากน้ำได้แค่หน้าฝนเท่านั้น พอหน้าแล้งเราก็จะไม่มีน้ำใช้ แต่ทางนี้ทางจังหวัดได้มาช่วยเราตรงนี้ ทำให้มีประโยชน์ในการใช้น้ำมากขึ้น
จะประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำ ที่ใช้ในการเกษตร ที่บ่ค่อยเพียงพอนะเจ้าแล้วก็
อุปโภคบริโภค
อุปโภคบริโภคก็บ่ค่อยเพียงพอ
หน้าแล้งยิ่ง บ่ค่อยมีเลย
<laughs> หน้าแล้ง
ขึ้นมาช่วยเหลือนี่ก็ดีจะนักอะเจ้า
จะได้มีน้ำใจ
จะได้มีน้ำใจน้ำกิน เพราะหน้าแล้งนี่บ่มีน้ำกินเลย แห้ง น้ำบ่เพียงพอเจ้า
ตอนแรงน้อยๆกับ
ที่ผ่านมานี่น้ำประปาของบ่ค่อยจะพอใจต่อได้แล้วปีนี้นี่เป็น ช่วยเหลือเขามาแบบนี้อะตอนจังหวัดไปช่วยเหลือเขามา แล้วก็ ฝนก็บ่ค่อยตกต่อใดนะแต่ว่าน้ำเขาพอใจ น้ำเขาพอใจโดยที่บ่ขาดแคลนต่อใด
คุณภาพดีตัว
แล้วก็ ก็ทำหื้อต้นไม้แถวนี้เขียวเนาะ เขียว อากาศก็บ่ปอฮ้อนเต้าใด มาอยู่ตรงนี้ซ้ำเย็น
ก็ขอขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่จัดสรรงบประมาณส่วนนี้มาหื้อตางจังหวัดนะครับ แล้วก็ตางจังหวัดเปิ้นก็โอนถ่ายมาหื้อตางท้องถิ่น ท้องถิ่นก็มาสร้างมาทำหื้อตางหมู่บ้านของเฮา ก็ได้ประโยชน์จัดดีนะครับ ก็ขอขอบคุณตางรัฐบาลเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค